ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ โอ้ฟังนั่งฟังอาจารย์เมาส์เนาะก็ยืนอยู่ข้างหลังโอ้โหมันใช่กูหรือเปล่าวะเนี่ยนะ <laughs> สุดท้ายแล้วเปลี่ยนจากที่เป็นเนี้ยบก็มาเป็นวันนี้นะดีที่อาจารย์เสกบอกว่ายังใส่อะไรมานี่คือใส่มานะถึงแม้จะแนบเนื้อหน่อยนะหลายคนที่ผ่าน Give and Take ครั้งที่แล้วคงจะจำได้เนาะชุดเดิมไหม ชุดเดิมนะคอนเซ็ปต์คราวที่แล้วคือ Fit and Firm คราวนี้ก็อยากรู้ว่าถ้าเรา Fit and Firm จริงๆของเราได้เนี่ยเราจะทำได้สูงสุดได้ขนาดไหนก็เลยลองมาดูว่าวันนี้ถ้าเกิดตั้งหัวข้อว่า Jailbreak Your Mind แหกคุกในใจ สงสัยไหมครับว่าทำไมต้อง Jailbreak Your Mind ทำไมต้องแหกคุกในใจ ทุกท่านเคยไหมฮะเคยมีภาวะที่ตั้งเป้าหมาย อยากทำนู่นอยากทำนี่เยอะไปหมดแต่สุดท้าย ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างหรือไม่กล้าเริ่มหรือไม่ประสบความสำเร็จสักอย่างผมเรียกภาวะนี้ว่าติดคุกในใจ เห็นไหมฮะติดคุกในใจเพราะวันนี้ผมก็เป็นคนที่คนหนึ่งเนี่ยที่เคยตั้งเป้าหมายในชีวิตไว้แล้วก็แบบ เฮ้ยอยากจะทำนู่นอยากทำนี่เยอะก็มีเป้าหมายในชีวิตอย่างหนึ่งเหมือนกันว่าอยากไปวิ่งมาราธอน ทำไมถึงอยากวิ่งมาราธอนเพราะว่าตอนเด็กๆนะที่บ้านอยู่ใกล้สะพานแขวนเขาจัดงานวิ่งโอ้โหมันเท่มากเลยคนแล้วไปวิ่งได้ไงระยะมาราธอน 42.195 กิโลเมตร ตั้งเป้าหมายตั้งแต่เด็กฮะจนป่านนี้จะหลักสี่อยู่ละก็ยังไม่ได้ลงมือทำสักทีก็เลยคิดในใจเฮ้ย เพราะว่าอะไรครับมีคนรอบๆข้างบอกเราว่า เฮ้ยอย่าไปวิ่งเลยเดี๋ยวข้อเข่าเสียแก่ละอย่าไปวิ่งเลยอันตราย คนเพื่อนๆก็บอกว่าแต่งงานแล้วมีลูกแล้วงานก็เยอะจะเอาเวลาที่ไหนไปซ้อม ผมเก็บคำรวบรวมเหล่านี้ฮะคำให้การของคนเหล่านี้ฮะแล้วก็พิพากษาตัวเองจำคุกตัวเองตลอดชีวิตไว้ว่าเฮ้ยกูคงวิ่งไม่ได้หรอก แต่มีเหตุการณ์หนึ่งครับที่ทำให้ผมต้องออกมาจากคุกให้ได้ผมตั้งใจแล้วว่าผมจะแหกคุกมาดูกันนะว่าผมทำยังไงนะครับ เริ่มต้นก่อน ถามทุกท่านนิดหนึ่งคิดว่า 42.195 กิโลเมตรระยะของการวิ่งฟูลมาราธอนเนี่ยมันไกลประมาณไหนฮะ ถ้าเริ่มจากที่นี่นะตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลที่ลาดพร้าว ระยะทาง 42.195 กิโลเมตร พอๆกับอยุธยานะผมถาม นกแอร์ก่อนนกแอร์บ้านนกแอร์ที่ดอนเมืองประมาณเท่าไหร่ฮะ เดาฮะ ประมาณเนาะผมนะใช้ Google Earth วัดเอานะ13 กิโลฮะที่ดอนเมืองถ้าวิ่งจากนี้ไปดอนเมืองเนาะครึ่งทางของมาราธอนก็คือประมาณฟิวเจอร์พาร์ครังสิต วิ่งต่อเนื่องไปฮะเลยถึงธรรมศาสตร์รังสิตเลย AIT มาถึงนวนครเลยไปแล้วฮะสุดท้าย 42.195 กิโลเมตรอยู่ที่ทางแยกต่างระดับบางปะอินฮะแยกไปอยุธยานครสวรรค์กับแยกไป สระบุรีอันนั้นคือระยะทาง 42.195 กิโลเมตร พอเรามีเป้าหมายปุ๊บทำไมฮะก็ต้องลงมือทำมีการวางแผนฮะมีการซ้อมเป็นอย่างดี ผมใช้เวลาซ้อมทั้งสิ้นนะครับหลังจากจบ Give and Take คราวที่แล้วนะครับเริ่มต้นใช้เวลาทั้งสิ้น141วัน ในการลงมือฮะวันซ้อม141วัน โทษนะฮะ โทษนะฮะโทษครับ ใช้เวลาวิ่งไปทั้งสิ้น141วันเดี๋ยวขออนุญาตเช็คแป๊บนึงนะ ไปคลิกอะไรผิดปกตินะครับ แป๊บหนึ่ง ระยะทางฮะที่ใช้ซ้อมวิ่งไป587กิโลเมตรก็ประมาณจากนี้ไปประมาณลำปางนะฮะแต่เชื่อไหมฮะเวลาที่เราใช้เอาเท้าวิ่งลงพื้นเนี่ย73ชั่วโมงนับจริงๆแค่ประมาณ3วันนิดๆเองครับ นั่นหมายความว่าอะไรฮะถ้าเราบอกว่าเราไม่มีเวลา จริงๆมันแค่3วันเองที่เราใช้เวลากันไปกับการวิ่งนะครับน้ำหนักลดไป10กิโลน้ำหนักลดไป10กิโลเผาตัวเองไปประมาณ 60,000 กว่าแคลอรี่นะครับอันนี้คือสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นหลังจากนั้นพอตั้งเป้าปุ๊บก็ลงมือทำฮะสไลด์เมื่อกี้มาละ23มิถุนายนที่ผ่านมานะผมเดินทางไปที่นครศรีธรรมราชไปแหกคุกคนเดียวนะก็สามารถวิ่งได้สำเร็จใช้เวลาวิ่งไปทั้งหมด5ชั่วโมง58นาที ประสบความสำเร็จในชีวิตโอเคครับขอบคุณครับ มีนักวิ่งชาวเช็กคนหนึ่งฮะเขาพูดไว้ว่าถ้าคุณต้องการจะวิ่ง ไปวิ่งกิโลเดียวก็พอไปวิ่งไมล์เดียวก็พอแต่ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะค้นพบชีวิตใหม่ประสบการณ์ชีวิตที่แตกต่างให้ไปวิ่งมาราธอนคำพูดนี้ครับเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมไปวิ่งวันนี้ผมจะมาบอกทุกท่านครับว่าผมค้นพบประสบการณ์อะไรในชีวิตใหม่จากการไปวิ่งมาราธอน ผมเรียกตรงนี้นะครับเผื่อทุกท่านจะเอาไป jailbreak ตัวเองบ้างนะครับ ผมเรียกตรงนี้ว่า jailbreak life cycle เริ่มต้นที่ตัวแรกก่อนครับ Love and Learn ผมค้นพบว่าครับถ้าเราจะแหกคุกในใจของตัวเราเองเราควรจะเริ่มต้นจากการที่ว่ารักตัวเองก่อนรักคนอื่น ทำไมถึงคิดอย่างนี้ฮะ ที่ผมต้องมาวิ่งผมมีปัญหาสุขภาพทางกายฮะ เกิดอาการที่เรียกว่าล้า ผมไปหาหมอผมบอกว่าผม เหมือนมีคนมาขี่หลังอยู่ตลอดเวลา บอกไม่ถูกเรียกอาการไม่ถูกอ่ะหมอก็จับไปเข้าเครื่องสแกนออกมาปรากฏว่ามีอาการเสี่ยงต่อการที่จะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเพราะมันไปละกระดูกมันไปเริ่มเข้าไปอยู่ในช่องโพรงเรียบร้อยละคุณต้องออกกำลังกายนะคุณต้องเปลี่ยน ถ้าเขาเรียกครับเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณไม่งั้นคุณมีปัญหาแน่เราก็นั่งคิดในใจเฮ้ยถ้าเกิดเราเป็นอะไรขึ้นมาไม่ออกกำลังกายลูกเมียเราจะทำไงพ่อแม่เราจะทำไง มานั่งคิดนะครับดักแด้นะครับมันยังรอวันที่จะโตเป็นผีเสื้อแต่ถ้าเกิดเรายังดักดานอยู่อย่างนี้เนาะชีวิตเราจะเป็นยังไงเนาะก็ต้องเริ่มวิ่งนะฮะก็รักตัวเองก่อนรักคนอื่น หลังจากนั้นหาแรงบันดาลใจฮะหาแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจแรกของผมเลยคือครอบครัวฮะ ครอบครัวช่วยได้ผมได้เยอะมาก ภรรยาสุดที่รักซื้อเสื้อมาวันเกิดปีที่แล้ว ในไซส์ที่เล็กลงกว่าปกติแล้วแขวนเสื้อโชว์หรี่ตาให้เล็กๆบอกว่าเฮ้ยจะใส่ได้เปล่านะมีการท้าทายเล็กๆเนาะอันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่ทำให้เราอยากใส่เสื้อที่เมียเราซื้อให้เนาะก็เพื่อที่จะเอาใจเมียก็ออกกำลังกาย แรงบันดาลใจที่สอง แรงบันดาลใจที่สองผมอ่านหนังสือของท่านอาจารย์ณรงค์วิทย์ชื่อว่ากล้าเปลี่ยนแปลง หลังจากนั้นผมไปลงเรียนกับท่าน เรียนจบผมประกาศกับคนในห้องเลยว่าผมจะไปวิ่งมาราธอน 42.195 กิโลเมตรลดน้ำหนักให้ได้ภาย 10 กิโลภายใน 1 ปีก็คือมิถุนายนเพื่อฉลองวันเกิดของตัวเอง จากเหตุการณ์ตรงนี้ครับทำให้ผมค้นพบว่า ปกติถ้าเราจะแหกคุกทางกาย เราต้องเงียบๆไว้ใช่ไหมจะบอกใครเดี๋ยวผู้คุมเห็นแต่ถ้าเกิดเราจะแหกคุกในใจต้องตะโกนดังๆฮะ บอกคนอื่นฮะเราจะได้เหมือนกับคอมมิชเมนต์กับตัวเองด้วยว่าเฮ้ยเราจะทำตรงนี้ละ แรงบันดาลใจที่3ครับคือเหตุการณ์วันนี้ครับ เมื่อต้นปีที่ผ่านมาท่านอาจารย์ชัยยศได้ให้เกียรติว่าจะมอบหมายเวลาให้ผม 17 นาทีในการหาสิ่งดีๆมามอบให้กับทุกท่านผมก็มองว่าเอ๊ะแล้วผมจะทำอะไรดีเนาะก็เลยคุยกับทีมงานแล้วบอกอาจารย์ว่าผมจะไปวิ่ง เพื่อหาประสบการณ์ดีๆมาเล่าให้กับทุกท่านฟัง ลองคิดดูนะฮะ โบชัวพิมพ์ออกไปเรียบร้อยแล้วว่าโจจะไปทำมีเรื่องนู่นเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังถ้าวันนี้ผมทำไม่สำเร็จอะไรเกิดขึ้นฮะ มันจะมีปี๊บใบหนึ่งมาเป็นพ็อปฮะ <laughs> มันคงไม่ได้เอามาเตะนะไม่ได้เอามาเตะเอามาครอบหัวตอนนี้จะไม่ได้เป็น Jailbreak Your Mind แล้วเป็น Jailbreak Your ปี๊บแทนนะตอนนี้นะครับอันนั้นคือเป็นแรงบันดาลใจอีกอันหนึ่งที่ทำให้ผมต้องทำให้สำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณทำอะไรสักอย่างพยายามหาแรงบันดาลใจสร้างแรงบันดาลใจมันขึ้นมานะหลังจากที่สร้างแรงบันดาลใจได้เรียบร้อยแล้ว แน่นอนฮะต้องเริ่มฮะ kick off ลงมือทำฮะ มีหลายครั้งไหมครับตั้งเป้าหมายในชีวิตแล้ว เป้าเป็นเป้าแผนเป็นแผนแล้วก็นิ่งอยู่งั้น มีแผนแต่ไม่มี action เคยเป็นไหมฮะ ตั้งใจอยากจะทำแล้วไม่ได้เริ่มทำสักที ผมแนะนำให้ทุกท่านนะครับไปยืนอยู่หน้ากระจกที่บ้าน ลองดูนะฮะสมมติตอนนี้อยู่หน้ากระจกคุณยืนหน้ากระจกชูนิ้วขึ้นมา2นิ้วฮะ นิ้วชี้ action นิ้วกลางคือ plan นิ้วชี้คือ action นิ้วกลางคือ plan ชูมัน2นิ้วขึ้นมาที่หน้ากระจกฮะ ถ้าคุณมีทั้ง action ถ้าคุณมีทั้ง plan มี plan แล้วลงมือ action คุณจะประสบความสำเร็จ ถูกไหมฮะแต่ลองคิดดูนะฮะถ้าเกิดคุณมีแผนแล้วคุณไม่ action จะเหลืออะไรฮะ คุณด่าตัวเองในกระจกถูกไหมคุณด่าตัวเองในกระจกลงมือ plan แล้วไม่ action ด่าตัวเองในกระจกทำนี้บ่อยๆฮะเดี๋ยวมันจะอายมันจะละอายแก่ใจตัวเองมันจะละอายแก่ใจตัวเองนะ ปกติข้ออ้างของคนที่ไม่ออกกำลังกายคืออะไรฮะ ไม่มีเวลาไม่มีที่ไม่รู้จะที่ไหนดี ผมแนะนำอย่างนี้ฮะเอาอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์บอกในหนังสือนะครับว่าคนที่จะประสบความสำเร็จคือคนที่ไม่มีข้ออ้างในชีวิตถ้าคุณมีข้ออ้างในชีวิตคุณจะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเรื่องเวลาเอาเรื่องที่ก่อน ผมก็เป็นคนที่ไม่รู้จะเหมือนกันนะเป็นคนที่เมื่อก่อนนี้ก็ต้องเป๊ะต้องไปวิ่งในฟิตเนสต้องไปวิ่งในสวนต้องพร้อมเท่านั้นถึงจะไปวิ่ง ไม่ฮะ ตอนนี้ปุ๊บพออ่านหนังสืออาจารย์ณรงค์ฤทธิ์เสร็จที่ไหนกูก็วิ่งได้นะรูปแรกคือที่จอดรถบริษัทเนาะพี่เล็กมาด้วยกันจากตรีเพชรรู้เลยว่าที่จอดรถบริษัทผมก็ไปวิ่งครับวิ่งตอนเย็นฝนตกก็ไม่กลัวก็วิ่งรถมันวิ่งได้คนก็วิ่งได้ถูกไหมฮะ อันนี้คือที่ต่างจังหวัดเวลาไปสอนหนังสือต่างจังหวัดก็เอารองเท้าวิ่งไปวิ่งด้วย ที่ไหนฮะหน้าหมู่บ้านเมื่อก่อนหน้าหมู่บ้าน100 เมตรวิ่งไม่ได้หรอกเดี๋ยวอายเขาอายชาวบ้านต่อไปนี้กูไม่สนละกูจะวิ่งทุกคนในหมู่บ้านคงคิดว่านี่มันเป็นอะไรเนาะมาวิ่งนะสวนสาธารณะนี่เป็นเรื่องปกติสนามบินสุวรรณภูมิก็ทำมาแล้วฮะ มันยาวมากใช่ไหม ลองดูสักทีว่าจะเป็นยังไงเนาะก็ทำได้ พบเลยครับว่าครับที่วิ่งได้ ครับใจวิ่งยากถูกไหมฮะ คุณมีที่แต่คุณถ้าเกิดใจคุณไม่วิ่งคุณก็ไม่สามารถทำอะไรได้อยู่ดีถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ใจว่าคุณจะวิ่งหรือเปล่าเรื่องเวลา ไม่มีเวลานะเป็นข้ออ้างที่ดีมากไม่มีเวลา ผมก็มานั่งคำนวณสิของที่เราใช้ไปบางอย่างเนาะมันยังรีไซเคิลกลับมาใช้ได้เลยเฮ้ยถ้าเกิดเราจะรีไซเคิลเวลาของเราบ้างล่ะทำได้ไหม ก็ลองไปดูว่าเอ๊ะในอนาคตเราเสียเวลาอะไรไปกับเวลาของเราบ้าง วันๆนั่งไปยุ่งกับเรื่องของชาวบ้านไปเม้นเมาส์แชร์เขากินอะไรเขาทำอะไรมันเรื่องชาวบ้านนี่หว่า ไปดูชีวิตคุณชายคุณชายที่หนึ่งคุณชายที่สองไปดูชีวิตผอ.แรงเงาแต่ชีวิตผอ.วัวอย่างกูเนี่ยไม่ได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เลยคิดในใจ แล้วก็กลับมาทำละก็ใช้หลักรีไซเคิลเวลากลับเอาเวลากลับมาก็ถึงเวลาว่างตอนไหนก็ทำลงมือทำเช้าว่างวิ่งเย็นว่างวิ่งเอาลูกนอนตอนกลางคืนวิ่งได้วิ่ง ถึงเวลาเรากลับมาเราก็ทำได้ ทุกท่านครับ ชีวิตของคนเราเนี่ยเราไม่มีทางรู้นะครับว่าพรุ่งนี้หรือชาติหน้าอะไรจะมาก่อนกัน ใช่ไหมพรุ่งนี้หรือชาติหน้าอะไรจะมาก่อนกันคิดได้แล้วลงมือทำฮะ kick off ต่อนะฮะ หลังจาก kick off ปุ๊บผมก็ enjoy experience ทุกอย่างเป็นประสบการณ์ครับตั้งแต่วันเริ่มซ้อมวันเริ่มวิ่งทุกอย่างเป็นประสบการณ์มาหมดนะมีหลายเรื่องที่อยากจะเล่ามากแต่มีเวลาน้อยใช่ไหมอาจารย์มีแค่17นาทีผมเหลืออีกแค่7นาทีเองเพราะฉะนั้นผมขอเรื่องย่อๆแล้วกันนะมี2ตัวที่อยากให้รับทราบ ผมเริ่มซ้อมจริงๆวันที่3กุมภาพันธ์นะไปสิ้นสุดวันที่23คือวันที่ไปวิ่ง มีอยู่ครั้งหนึ่งฮะผมก็ซ้อมเวลาซ้อมวิ่งมาราธอนก็ไล่ step มาจากเก็บเล็กผสมน้อย8กิโล10กิโลวิ่งไปเรื่อยๆมีอยู่ครั้งหนึ่งฮะวันที่20เมษายน26กิโลคือเป้าหมายในการวิ่งวันนั้น วิ่งไปได้20กิโล หลังจาก26วิ่งไปได้20ขาหมดแรงฮะ มันไม่ไปละ มันลากไงก็ไม่ไป วันนั้นผมค้นพบสิ่งหนึ่งฮะ มันมากระซิบข้างหูผม ชื่อจริงของเขาคืออีกนิด แต่ผมสนิทกันมันมากผมเลยเรียกว่าอีนิด <laughs> อีกนิดมาเป่าหูบอกเฮ้ยอีกนิดเว้ยสู้เว้ยสู้เว้ยเชื่อไหมครับ1 ชั่วโมงหลังจากนั้นผมยังสามารถวิ่งได้ ผมก็ค้นพบว่าเฮ้ยถ้าใจเราไปถึงตัวเราก็ไปถึงฮะถ้าใจเราไปถึงตัวเราก็ไปถึงกายเราไม่มีแรงนะแต่ใจเรายังมีมันพาเราไปถึงฮะอันนี้เป็นประสบการณ์หนึ่งที่ผมค้นพบ หลังจากนั้นผมก็ซ้อมไต่ระดับไปเรื่อยอีนิดก็มาโอ้หาผมทุกวันนะฮะจนกระทั่ง